Spell the number. ให้ทำไมคะ spell สะกดหมายเลข twenty spell twenty. Now spell in English T W E N T Y. thirty spell thirty. T H T H I R T Y spell shorter spell quicker quicker ทำให้สั้นกว่านี้หรือเร็วกว่านี้นะคะ ให้เร็ว spell forty. Now check check it. F O U R T Y. No. forty F O R T Y เห็นไหมคะ สะกดไม่เหมือนสี่แล้วเอาสิบมาเติมไม่ใช่แล้วนะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบต้องเปลี่ยนแปลงไม่เห็นจดเลย เก่งมากเลยนะคะ อะไรที่ไม่ทราบทำผิดแล้วไม่จดเนี่ยต้องให้ครูบอกเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ยาวๆเลยสั้นๆนะคะ Now spell fifty. F F I F T Y sixty. Spell in English S I X T Y seventy. S E V E N T Y seventy แล้วมีคำที่แปลกประหลาดนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวแรก twenty thirty forty fifty ส่วน หกสิบ ก็เอา six เห็นไหมคะ มาเติม t เจ็ดสิบ ก็เอา seven มาเติม t เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนเก่าๆของนักเรียน หรือหนังสือภาษาอังกฤษทั่วๆไป อันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตเลขอะไรไหมคะ วันนี้ สี่สิบนะอันอื่นนักเรียนสะกดถูกต้อง eighty E I G H สังเกตว่า eight E I G H T เผอิญมันมี T อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเติม T ไปอีกตัวหนึ่ง เติมเพียงแต่ Y ninety spell ninety มีสะกดมาสองแบบนะคะ Check your answer ตรวจคำตอบเลยค่ะว่าถูกไหมสะกดมา N I N E เก้า นั่นแหละเติมที่ลงไป ninety หมายถึง เก้าสิบ หนึ่งร้อยคำว่า หนึ่งร้อยภาษาอังกฤษคือ a hundred หรือ one hundred spell hundred H shorter เร็วด้วยค่ะ H ลืมวิชานะ ครูบอกว่าสะกดเป็นภาษาอังกฤษสอนไปบอกไปหลายครั้งมาก ไม่ปฏิบัติตาม Spell again H U N มีหลายคนยังสะกดไม่ได้ นักเรียนหลายคนยังสะกดไม่ได้ แต่สอบออกด้วยนะคะ นั้นแบบที่สำคัญในนี้ออกด้วยทุกคำ hundred hun H U N dread D R E D hundred หนึ่งร้อยอาจจะอาจอาจจะพูดว่า a hundred หรือ one hundred now spell twenty-three twenty-three สะกดยี่สิบสามก่อน T W E N T Y เครื่องหมายขีดตรงกลางด้วย เรียกว่าอะไรคะ hyphen hyphen three T H R double E นะ twenty hyphen มีขีดด้วยนะคะ three twenty three ไหมยี่สิบก็เอายี่สิบมาใส่ขีดซะ แล้วก็ใส่เลขสามเข้ามา ตรงนี้ไม่ต้องจดแล้วมันง่าย ให้จดตัวที่มีปัญหา ใช่ไหมคะ หรือนักเรียนมีปัญหาทุกตัว thirty-seven spell it please thirty เลยคะตกเครื่องหมายอะไรไป hyphen hyphen S thirty hyphen seven S E V E N ก็สามสิบมารวมกับเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดนะคะหนึ่งร้อยหนึ่ง one hundred and one or a hundred and one ในภาษาเขียนที่ถูกต้องเศษของหน่วยร้อยต้องมีคำว่าอะไรอยู่ข้างหน้าคะ and and a n d จดเอาไว้หนึ่งตัวแล้วเขียนบรรยายไว้ด้วยว่าเศษของหน่วยนะคะหน่วยการนับของเราจะมีหน่วยสิบใช่ไหมคะหน่วยร้อยพวกนี้หน่วยร้อยต้องมีคำว่า and เชื่อมนะก็ยกตัวอย่างไปนะคะภาษาไทยจะอ่านว่าหนึ่งร้อยเอ็ดใช่ไหมคะสมัยครูเรียนหนึ่งร้อยเอ็ดอ่านหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยครูบอกว่าผิดต้องอ่านหนึ่งร้อยเอ็ดไม่รู้ว่านะคะอนุโลมหรือยังสมัยครูเรียนสัปดาห์อ่านสัปดาห์นี่ผิดเดี๋ยวนี้เขาเขาจะอนุโลมนะคะอนุโลมว่าอ่านได้ทั้งสองแบบอ่านตามความนิยมอะไรประประมาณนี้แต่ครูก็ยังจำเหนียวแน่นอยู่ต้องอ่านว่าสัปดาห์เดือนเดือนมกราคมอ่านมกราคมก็ไม่ได้สมัยครูนะคะหลายสิบปีมาแล้วเป็นนักเรียนนานนมมาแล้วนะต้องอ่านว่ามกราคมนะมกราคม Ready เสร็จไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว Now look at sound one look at sound one นะดูเสียงที่หนึ่งนะคะ Now pronounce สิบสาม สิบสาม pronounce ออกเสียง thirteen เคยบอกไปแล้วว่าถ้ามี teen จะเน้นหนักที่คำว่า teen เคยบอกนะคะวันนี้ลืมเสียแล้วสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกแล้ว sixteen อีกแล้วออกเสียงไม่ถูกต้องอ่านว่าสิบหกสิบหกสิบหก sixteen sixteen สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า Look at sound two look at sound two ดูเสียงที่สองสามสิบ pronounce it ออกเสียงเลยค่ะสามสิบสามสิบ again สามสิบ again thirteen อีกแล้วคะ ฝั่งซ้ายมือ sound one สิบสาม thirteen สิบสี่ fourteen สิบห้า fifteen โอ้โหฟังสามตัวสรุปได้ง่ายๆเลยว่าเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าต้องออกท้ายลงท้ายเสียงว่า teen ใช่ไหมคะนะสิบสามก็ thirteen สิบสี่ fourteen พอมาเป็นสามสิบโอ้ภาษาไทยสิบอยู่ข้างหลังนี่ต้องออกว่า thirty thirty ง่ายๆ thirty thirty นะสี่สิบ forty ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบต้อง ninety ไหมคะ ninety ใครอ่านลำบาก ninety ไปเลย ninety แปดสิบ eighty เจ็ดสิบ seventy ห้าสิบสิบสามนั่นแน่มาตี้อีกแล้วสิบสาม thirteen สิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบสามสามสิบสิบสี่สิบสี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบ Now say sound one or sound two. Listen listen to the number and say sound one or sound two. ครูให้ฟังนะคะแล้วก็บอกว่าเป็น sound one or sound two. Thirteen thirty eighty eighty sound two ครูบอก eighty eighteen fourteen fourteen forty fifty fifty sound two ครูบอก fifty ใช่ไหมคะ เสียงที่จะสั้นๆ ถ้า teen จะยาวนิดหนึ่ง Now listen again. Ninety Sound two forty Sound two thirteen Sound one good fourteen Sound one very good forty Sound two eighty Sound two good seventeen Sound one very good ได้เรื่องแล้วนะคะ พอฟังแล้วความแตกต่าง ถ้าเป็น sound one เสียงจะลงท้ายด้วย teen นะคะใช่ไหมคะสิบสามเวลานับภาษาไทยเนี่ยสิบอยู่ข้างหน้า จะอ่านออกเสียงว่า teen ใช่ไหมคะสิบสาม สิบสี่ teen แต่ถ้าลงท้ายด้วยสิบเอ่อลงท้ายด้วยตี้เนี่ยในภาษาไทยคำว่าสิบจะอยู่ข้างหน้าอ้าวไปดูที่สไลด์ต่อนะคะ Number buzz buzz นะคะวันนี้จะให้นักเรียนออกเสียงเกมนะคะ Number buzz count round the class นับรวมห้องเลยนะคะ After every four numbers หลังจากเลขสี่ตัวนะหลังจากสี่ตัวก็คือตัวที่เท่าไหร่คะเลขตัวที่ห้า The next person must say buzz นักเรียนที่เป็นคนที่ห้าจะต้องพูดว่า buzz เช่น คนแรกบอกว่าอะไรคะ one คนต่อมาบอกว่า two คนต่อมา three คนต่อมา คนที่ห้าต้องพูดว่า buzz นะคนที่หก six เจ็ด seven แปดคนที่เก้าคนที่สิบ buzz เพราะว่าพอสี่คนปุ๊บนับเมื่อไหร่ buzz เมื่อนั้นนะอย่าครูทวนเสียงให้ดีกว่าไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้นะคะครูทวนเสียงให้โอ้รู้สึกตื่นเต้นวะนั่งตัวตรงเลยนะคะตื่นเต้นเอาจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนบ้างอ่าเสียงดังฟังชัดนะคะเดี๋ยวครูจะทวนเลขให้นะคะนักเรียนก็คอยฟังเพื่อนว่าออกเสียงเอ่อทำกิจกรรมได้ถูกต้องไหมเพื่อนผิดให้ทำอะไรดีเพื่อนผิดให้ทำอะไรดีตั้งเฉยสงสารเพื่อนนะคะทีนี้ใครพูดให้ทำไมคะยืนขึ้นยืนขึ้นแล้วพูดนับอย่างเร็วใครช้าปรับแพ้อีกวันนี้ใครช้าตัดคะแนนอ้าวจากริมประตูเลยค่ะ one two three four bus อ้าว one ใช่ไหมครูชี้อ้าวไม่ใช่อ้าวเอาใหม่นะคะเริ่มใหม่เลย sit down นั่งก่อนค่ะ one three ใช่ one ไหมคะ nine bus bus แทนอะไรคะ ten พอ ten เสร็จแล้วต้องอะไรคะ eleven again twelve thirteen fourteen bus sixteen seventeen eighteen งง nineteen bus เร็ว twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four bus twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine bus thirty ใช่ไหมคะ <laughs> ต้องเป็นอะไรคะนักเรียน thirty-one เห็นไหมได้ได้ผิดคนหนึ่งแล้ว thirty-one thirty-two thirty-three bus ใช่ไหมคะ thirty-three แล้ว bus ใช่ไหม ไม่ใช่ต้องอะไรคะ thirty-four เห็นไหมคะ bus thirty-six งง thirty-six ฮะ เห็นไหมเนี่ยถ้าช้าจริงๆ ถ้าเล่นจริงๆในห้องเรียนนะคะ ปรับตกเลย ต้องรวดเร็วตะกุกตะกักไม่ได้ twenty-seven อู้นึกนานจริง twenty-eight twenty-nine bus forty-one forty-one one แล้วต่ออะไร forty-two forty-three forty-four forty-four แล้ว bus งง ใช้ได้ไหมคะนี่ครูชี้ครูไม่ตามเรียงพอเรียงเออเราจะรู้ตัวเรานับเท่าไหร่เท่าไหร่พอครูชี้ปุ๊บงงนะเพราะนั้นเอาไปไปเล่นกับเพื่อนในห้องได้ไหมคะได้นับเลขเป็นกลุ่มเลยนับไปเรื่อยๆใครแพ้กินน้ำก็แล้วกัน <laughs> กินน้ำจนอิ่มเลยนะคะ อ้าวตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น